วันเข้าพรรษา อีกหนึ่งวันสำคัญทางศาสนาพุทธ ซึ่งจะต่อจากวันอาสาฬหบูชา คือตั้งแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ซึ่งวันเข้าพรรษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันเข้าพรรษาหมายถึงวันที่พระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาอธิษฐานอยู่ประจำที่ไม่จาริกไปค้างแรมตามสถานที่ต่างๆเว้นแต่มีกิจจำเป็นเป็นระยะเวลาสามเดือนในฤดูฝนคือตั้งแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดซึ่งที่มาของวันสำคัญนี้เกิดขึ้นเมื่อครั้งพุทธกาลซึ่งมีภิกษุกลุ่มหนึ่งจาริกไปตามที่ต่างๆจนไปเหยียบย่ำข้าวกล้าในนาเสียหายเมื่อรู้ไปถึงพระพุทธเจ้าจึงทรงรับสั่งให้ประชุมสงฆ์จนได้ความจริงจึงบัญญัติให้พระภิกษุอยู่จำพรรษาเป็นเวลาสามเดือนในฤดูฝนในวันเข้าพรรษานี้จะมีประเพณีสำคัญที่ทำกันคือประเพณีถวายผ้าอาบน้ำฝนและประเพณีแห่เทียนพรรษาประเพณีถวายผ้าอาบน้ำฝนเป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่สมัยอดีตกาลในครั้งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสให้พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายแสวงหาผ้าอาบน้ำฝนตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนเจ็ดไปจนถึงเดือนแปดขึ้นสิบห้าค่ำและทรงอนุญาตนุ่งห่มได้ตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนแปดไปและห้ามมิให้พระภิกษุสงฆ์แสวงหาผ้านุ่งห่มเลยไปจากทรงอนุญาตไว้เมื่อทรงกำหนดไว้ดังนี้บรรดาพุทธศาสนิกชนจึงชวนการบริจาคทรัพย์ของตนและจัดหาผ้าอาบน้ำฝนนำไปถวายพระภิกษุสงฆ์ที่วัดเพื่อมิให้พระภิกษุสงฆ์ต้องกังวลในเรื่องการแสวงหาจะได้ตั้งหน้าประพฤติสมณธรรมเพื่อจรรโลงศาสนาให้รุ่งเรืองถาวรสืบไป การถวายผ้าอาบน้ำฝนให้พระภิกษุสงฆ์นั้นเพื่อให้ท่านได้ใช้สำหรับอาบน้ำในช่วงฤดูฝนซึ่งจัดเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาเพียงปีละครั้งก่อนเข้าพรรษาคือตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนเจ็ดเป็นต้นไป จนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดโดยจะเลือกช่วงเวลาไหนวันใดก็ได้ในช่วงเวลานี้ส่วนการถวายเทียนพรรษาก็เนื่องจากสมัยก่อนพระภิกษุสงฆ์ไม่มีไฟฟ้าใช้ชาวบ้านจึงหล่อเทียนต้นใหญ่ขึ้นเพื่อถวายพระภิกษุสงฆ์จุดให้แสงสว่างในการปฏิบัติกิจวัตรต่างๆเป็นพุทธบูชาตลอดเวลาสามเดือนการนำเทียนพรรษาไปถวายชาวบ้านมักจัดขบวนแห่กันสนุกสนานและปฏิบัติสืบทอดกันมาจนกลายเป็นประเพณีซึ่งปัจจุบันการถวายเทียนพรรษาอย่างนิยมทำกันอยู่แต่อาจเปลี่ยนไปตามกาลเวลาคือเป็นการถวายหลอดไฟเพื่อให้แสงสว่างควบคู่กัน
เจริญพร ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เนื่องในโอกาสวันเข้าพรรษา ซึ่งตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด โดยเป็นวันที่เหล่าพระภิกษุสงฆ์จะได้พร้อมใจกันเข้าจำพรรษา ตลอดฤดูฝนเป็นระยะเวลาสามเดือน เพื่อเป็นการศึกษาพระธรรมวินัย ตามพระบัญญัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมาภาพก็ขอเชิญชวน ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ร่วมใจกันสำรวมกายวาจา รักษาศีล งดเหล้าเข้าพรรษา เพื่อเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และในท้ายที่สุดนี้ เนื่องด้วยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สองพันสิบเก้า อาตมาภาพ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับญาติโยมทั้งหลาย ให้ดำเนินชีวิตไปด้วยความไม่ประมาท อย่าลืมสวมแมส ฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆ เพื่อป้องกันจากโรคโควิด สองพันสิบเก้า และเราท่านทั้งหลายก็จะได้ผ่านพ้นจากวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สองพันสิบเก้า ไปด้วยกัน ขอเจริญพร